ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Khun_Golf เปิดการ์ดครับผม ห่างหายไปนานจากการเปิดการ์ดเปิดกล่องนะครับผมวันนี้ก็คลิปนี้กลับมาอีกครั้งครับ โดยคลิปนี้กลับมากับการ์ดบอลเหมือนเดิมครับผมห่างหายไปนานกับการเปิดการ์ดบอล ก็วันนี้เอากล่อง Topps On Demand มา 2 กล่องนะครับ มาเปิดกัน ซึ่งกล่องนี้มันคือกล่อง Topps On Demand Summer Signing Set 2021 ก็คือเป็น การ์ดเซตพิเศษเนี่ยที่ออกการ์ดมาทั้งหมด 40 ใบครับผม เป็นการ์ดนักเตะที่ย้ายฤดูกาลย้ายทีม ประจำฤดูกาล 2021 ครับผม เป็นนักเตะดังๆที่ย้ายทีมมาเยอะมาก โดยในเซตเนี่ยมีทั้งหมดคือ 40 ใบ 40 ใบเนี่ยมีตัวดังๆก็คือโรนัลโด เมสซี่ โรนัลโดที่ย้ายมาแมนยู แล้วก็เมสซี่ที่ย้ายไปปารีส แล้วก็นักเตะดังๆอื่นๆมากมายเลยที่ย้ายไปเช่น แจ็คกิเลส จาดอนซันโชโคนันเต้ หรือ อากูเอโรก็เหมือนกัน คือนักเตะดังๆที่ย้ายตัวเนี่ยประมาณ 40 ผู้เล่นเนี่ยก็จะอยู่ในชุด Topps On Demand ตัวนี้ ซึ่งความพิเศษก็คือมีทั้งหมด 40 แบบ 1 กล่องครับประกอบไปด้วยการ์ดทั้งหมดอ่ะ5ซอง ซองละ 5 ใบ ก็เท่ากับว่ากล่องหนึ่งจะได้ 25 ใบ แล้วก็ลุ้นโอกาสลุ้น parallel เนี่ย1ใบต่อ 1 กล่อง เท่ากับว่า ผมเนี่ยซื้อมา 2 กล่องมาเปิดก็เท่ากับว่าจะได้การ์ด run เนี่ยประมาณ 2 ใบ หรือถ้าโชคดีกว่านั้นเนี่ยมีลุ้นลายเซ็นครับ ลายเซ็นก็คือลายเซ็นของโรนัลโดกับเมสซี่ ตัวท็อปของวงการ sport card ฟุตบอลเลย ก็มาลุ้นกันครับ ก็ลองสั่งมา 2 กล่อง มาลองดูว่า 2 กล่องผมเปิดมาผมว่าจะโชคดีฮิตแจ็คพอตได้เมสซี่หรือโรนัลโดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูกันหรือการ์ดหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งจุดเด่นก็คือมันเป็นการ์ดนักเตะเหล่านี้ที่เป็นชุดใหม่แล้ว คือใส่ชุดของทีมใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรามาลองดูกันครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ลองแกะกัน2กล่องแล้วกันครับผมก็อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับผม sleeve มี sleeve มา แล้วก็ top load ผมเอา top load มาประมาณ 3 อันแล้วกันเผื่อ หรือถ้ามีมากกว่านั้น แล้วก็คัตเตอร์สำหรับแกะกล่องครับผมก็เดี๋ยวลองทีละกล่องเลยแล้วกันครับ ก็ลองดูกันครับ อันนี้กล่องเล็กๆ ง่ายๆครับ ก่อนแกะ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมจะ1,000 sub แล้วช่วยหน่อยเถอะครับ อยากจะ ได้ฮิตเร็วๆ จะได้มีกำลังใจในการหากล่องอะไรมาเปิดกันนะครับ อ่ะกล่องแรกเลยไม่รอช้า ผมไม่เคยเปิดกล่องมินิเล็กอย่างนี้ด้วย ผมก็ไม่รู้ข้างในเป็นไง อ๋อ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นซองมาให้เลย ผมไม่รู้ว่าซองไหนเป็นซองฮิตด้วยนะ เนี่ย อันนี้กล่องก็ไม่มีอะไร ก็เล่นไปทีละซองนะครับ มีด้วยกัน 5 ซอง ซองละ 5 ใบ ไม่รู้อะไรฮิตที่ซองไหน ผมสุ่มเลยแล้วกัน ทีละซอง ซองแรก ไปดูกันครับ มีที่ผมอยากได้ก็คือโคนันเต้ในชุดลิเวอร์พูล แล้วก็โดหรือเมสซี่แน่นอนครับ เป็นที่ต้องการครับ ก็หวังว่าจะโชคดีได้ ลายเซ็น มาดูกันครับ ซองแรก ใบแรกเป็น Rising Star ครับ เอริกาเซียในชุดบาร์เซโลนา นี่เห็นไหมครับ เอริกาเซีย ใบต่อไปเป็น เซอร์จิโอ รามอส ในชุดปารีส ข้างหลังก็จะมีเขียนอธิบายนิดหน่อยบอกครับ ไอ้นี่ใบนี้น่าจะเป็นพวกใบธรรมดา นี่ Rising Star มีโลโก้ RC ไหมยังไม่มี นี่ เซอร์จิโอ รามอส โรเมโร ฮาคิมี่ ส่วนใหญ่ย้ายไปปารีสเยอะครับฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ แทมมี่ อับราฮัม ครับ ผ่านไปแล้วซองแรก ข้างหลังก็จะเหมือนกันหมดครับ ระบุทีม ระบุรายละเอียด ซองแรกผ่านไป ยังไม่มีอะไรตื่นเต้น ซองต่อไป ไม่ได้เปิดการ์ดบอลนานนะ ก็จะ เกรงๆนิดหนึ่ง ใบแรกเป็น อะไรเนี่ย ไม่รู้จักอะ ไปแอตเลติโกมาดริด แล้วก็ อันนี้ย้ายไปวอฟบวก โอ้ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักครับ <laughs> ลีกนี้รู้จักน้อยครับ โลคาเตลลี่ โอเค ยูเว่ และ ได้โรนัลโดแล้วครับ โรนัลโดมาแล้ว1ใบ ผมได้โดแล้ว พี่โดชุดแมนยู นะครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดวิด อาราบา อันนี้ขอใส่หน่อยแล้วกันครับ พี่โดครับ ได้พี่โดมาใบหนึ่งแล้ว ปึ๊บ นี่ คริสเตียโน โรนัลโด 1ใบ เหลืออีก3ซอง ลุ้นต่อ ยังไม่ออก ใบรันให้ผมเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าใบรันจะเป็นไงบ้าง อากูเอโร่ครับ ตำนานแมนซิตี้ครับ ใกล้จะแขวนสตั๊ดแล้วเร็วๆนี้ อ้าว นี่ใบรันมาแล้วครับ ดอนนารูม่าครับผม อันนี้ผมได้ทับ99ครับ 76/99 เห็นครับ เป็นตัวเลขไหมเอ่ย 76/99 ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ในด่านชั้นดีครับ แต่ตัวนี้ต้องใส่ซองหน่อย แล้วก็ ตึ๊บ แล้วก็ นี่ครับ บาฮัมโคนันเต้ครับผม ในชุดลิเวอร์พูลครับ อันนี้ก็อยากจะได้อยู่แล้ว แล้วก็เจดอนซันโช และ โมริบ้า อ๋อพวกนี้ต้องใส่ซะหน่อยครับ เท่ากับว่ากล่องแรกผมได้ใบรันมาแล้วก็คือดอนนารูม่าครับใส่ top load ก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ฟึบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก2ซองที่เหลือเนี่ยผมก็จะเปิดเร็วหน่อยแล้วเพราะว่ามันน่าจะไม่มีใบรันหรือลายเซ็นแล้วงั้นเราก็ลุ้นกันไวๆเลย ใบแรกเป็น บาเยิร์น บาเยิร์น แล้วก็อันนี้ไลซิก แล้วก็นี่ฮะดอนนารูม่าแล้วก็คามาวิงก้าอ๋อคามาวิงก้าก็ควรจะใส่นะนี่เห็นไหม compare เทียบกันครับระหว่างใบรันกับไม่รันสีจะต่างกันครับกรอบข้างหลัง แล้วก็คามาวิงก้าครับ คามาวิงก้าก็ต้องใส่ซะหน่อยนะ ดาวรุ่งที่เลือกย้ายไปซบเรอัลมาดริดแล้วในฤดูกาลนี้ครับ แฟนแมนยูก็เสียใจกันหลายคนเหมือนกันคิดว่าจะมาแทนป็อกบา ครับ ตอนต่อไปอันนี้ชิลูไปเอซีมิลาน นี่ บาเยิร์น นี่อินเตอร์ อันนี้วาราน และ อังเดซิวา หมดแล้วครับกล่องแรกก็จะได้ตัวที่น่าสนใจหลายๆตัวเหมือนกันนะวารานคามาวิงก้า จาดอนซันโชอย่างนี้ จบ ซองแรก ไปครับซองที่2กล่องที่2มาลองดูกันดีกว่าว่า ผมจะได้อะไร นะครับ สะท้อนนิดนึง ตั้งดีกว่า โอเค ไปสองกล่องที่2เหมือนเดิมครับ5ซองเราเริ่มจากท้ายก่อน ขอให้โชคดีครับมา ไป อ๋อแต่เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับอันนี้ก็ลุ้นกันไป อังเดรซิวา อันนี้ไม่รู้จัก <laughs> เราไปไวๆหน่อยครับ โทโมริ อันนี้ซ้ำ สองแรกซ้ำเยอะ ไป สองที่สอง ปุ๊บ ลูกากู อันนี้ลูกากูก็น่า นี่ลูกากู ไอรถถัง อันนี้ อ้าว ได้ใบรันอีกแล้วครับผม เมมฟิสเดปายครับผม 66/99 ครับ เท่ากับว่าผมจะได้ใบรันทับ 99 2 ใบ ไม่เจอเมสซี่หรือโรนัลโดลายเซ็นครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องใส่ซองเหมือนกัน นี่เมนเดส อากูเอโร เอริกกาเซีย และดอนนารุมา เอ๋ หลายใบก็จะเริ่มซ้ำเยอะแล้วนะครับผม ยังไม่เจอ เมสซี่ จริงๆต้องได้เมสซี่อีกตัวหนึ่งกำลังจะดีเลย จะได้ไปคู่กับโรนัลโดครับ นี่ตัวนี้ 2 ใบก็เอาครับ ชอบครับ โคนันเต้ครับ จาดอนซันโช วาราน นี่ เอดินเชโก อ๋อ ย้ายไปอยู่อินเตอร์นี่เอง อันนี้ไม่รู้จัก ของที่ 4 ครับ อันนี้ก็จะไวๆหน่อย ตอนนี้ผมก็ต้องลุ้นหาเมสซี่แล้ว เพื่อจะได้มาคู่กับโรนัลโด ในชุดกล่องนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเจอ นะครับ อันนี้ดาก้า ดาก้าก็ดีครับ ดาก้าที่ย้ายมา เลสเตอร์ซิตี้ครับ อันนี้ ฮาคิมี่ เมสซี่ล่ะ นี่แทมมี่อับราฮัม อ๋อ มีโลโก้ยูโรป้ากับยูฟ่าด้วยนะครับ เพิ่งสังเกตเหมือนกัน และซองสุดท้ายขอให้ผมเจอเมสซี่ด้วยเถอะครับ ไอ้ โมริบ้า จอร์จิโอไวนาดุมครับ ในชุดใหม่ไม่เข้ากับนายเลย ให้ตายเถิด คามาวิงก้าครับ ไบรอันกิลครับ และ โอ้ จีรู โอ้ ผมไม่ได้เมสซี่แฮะ แต่ผมได้โรนัลโดครับ recap ไวๆครับผม เดี๋ยวนะ ใบรันผมอยู่ไหน ผมใส่ซองใบรันก่อน recap ไวๆครับ ใบรันที่ผมได้ก็จะเป็น เมมฟิสเดปายกับดอนนารูม่าครับ ทับ 99 ทั้งคู่นะครับผม ก็ น่าสนใจดี แล้วก็ใบนักเตะที่น่าสนใจก็คือผมได้ คริสเตียโน โรนัลโดนะครับผม ส่วน star ที่น่าสนใจเนี่ย ผมอย่างนี้ดีกว่า ผมได้เจดอนซันโช2ใบ โคนันเต้ที่ผมชอบ2ใบ คามาวิงก้า2ใบ ลูกากู1ใบ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นนักเตะต่างๆ ก็จะมีทั้งไวนาดุม มีทั้งเนี่ยแทมมี่ อับบราแฮม ฮาคิมิ นะครับ แล้วก็วาราน อากูเอโรอย่างนี้ ก็ถือว่า เป็นชุดการ์ดที่โอเคแหละ เหมือนเป็นที่ระลึกให้เราเนี่ย ในช่วงฤดูกาล 2021 อ่ะ มันมีการย้ายตัวสำคัญสำคัญอ่ะตัวอะไรบ้าง แล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนการออกเสื้อชุดใหม่ของนักเตะแต่ละคนเนี่ย ได้เปลี่ยนเสื้อชุดใหม่เลยก็เอามาให้เก็บเป็นที่ระลึกกัน แล้วก็มีโอกาสลุ้นลายเซ็นบ้าง แล้วก็มีโอกาสลุ้นรันสวยๆให้เก็บกันนะครับผมก็ ถือว่าเป็น mini box เอามาเปิดกันเล่นๆในคลิปสั้นๆวันนี้แล้วกันนะครับผมจะได้หายคิดถึงกันไปนะครับผมก็ วันนี้ก็คุณก็เปิดการ์ดก็เอา Topps On Demand สั้นๆมาเปิดกัน2กล่องแล้วเดี๋ยวรอดูกันครับว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาเปิดอีก เอาให้ดูกันอีกนะครับผมหรือหาคอนเทนต์อะไรมาให้ดูกันนะครับผมก็วันนี้คุณก๊อฟเปิดการ์ดก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมครับ สวัสดีครับ